โอ้โห นี่ปั๊มหรือว่าห้างซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรนี่
นี่ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะวันนี้นะคะมาแวะปั๊มนะคะแถวบ้านนี่ อย่างนี้นะคะมีมิติใหม่ มีโนบิชา มีไข่หวานบ้านซูชิ แล้วก็มีหนองโพคาเฟ่ด้วย พี่ทิพย์กินร้านไหนดีคะ
จริงๆร้านมันเปิดใหม่เยอะมากเลยอ่ะแบบ
อืม
นี่มันปั๊มปตทหรือว่ามันเทอร์มินอลมันเนี่ยมีเปิดใหม่ทั้งหลายร้านเนี่ยสามร้าน
ปั๊มอะไร
เพิ่งเห็นเนี่ยหลังจากโควิดนะ
ใช่กินอะไรดีคะ
เฮ้ย พี่นึกออกแล้ว เอาร้านนี้ดีกว่า กาแฟอเมซอนครับ
ดีมากทิปปี้ไปเลย นำไปเลยค่ะเดี๋ยวมาจะกินนมวัวตรงนี้ นี่ค่ะเดินตามผู้ชายหมาไม่กัดค่ะ แต่จะกัดอย่างอื่นแทน นี่เดี๋ยวมาจะพาไปรีวิวร้านอื่นนะคะ นี่ร้านใหม่นะคะจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบไข่ไก่อะ Texas Chicken นะคะ นี่ไม่ต้องไป เค เอฟ ซี แล้วก็ มิสเตอร์โดนัทที่ไหนแล้วอยู่ตรงนี้เลยค่ะใกล้บ้าน นะคะ ลาวมากบรรยากาศปั๊มนะ
นี่
สวยดี นี่ค่ะ ผู้ชายไป กินกัน กินอะไรดี
ไก่ไม่ไม่
ไก่ไหม ไม่ค่ะกลัวเป็นเกาอะค่ะ
เกาอะไรวะ
เการัก เการักตัวเอง
ไปเล่นไกลๆ
นี่ก็ไกลพอแล้วค่ะ อ่ะสรุปกินอะไรคะนี่ค่ะมีเพื่อนสาวมาด้วยค่ะวันนี้ เพื่อนสาวเพื่อนสาว สาวระยะ หนึ่งปั๊มที่ไม่ชอบมากเลยไม่รู้สึกว่าเขาจัด layout แล้วก็แบบต้นไม้สวยมากเลย ห้องน้ำก็สะอาดมากค่ะนี่เป็นแบบกระถางกระบองเพชรอะ น่ารักมากเลยดูดิ มีหลายแบบหลายทรงมากเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนตู้เติมน้ำมันสมัยก่อนเนาะ เก๋แล้วก็ทำแบบใครเป็นไอเดียจัดบ้านก็ได้นะคะ มันเป็นแบบไม้แขวนอะต้นไม้สีสี น่ารักดี ก็คือที่เห็นนี่คือเป็นอีสีน้ำตาลนี่คือเป็นร้านอเมซอนนะคะ แล้วก็ชอบมากเลยคือตรงนี้ค่ะนี่เขาวาดรูป วอลเปเปอร์เขาแบบสวยดีอะชอบ ดูแล้วสบายตาดี ถ่ายรูปเก๋ๆก็ได้นะคะใครอยากมาเซลฟี่ นี่ เซลฟี่กับพี่ลิง คือ วิวัฒนาการนะคะของมนุษย์ นั่นคือภาพซ้ายคือ ต้นบรรพบุรุษ อันนี้ค่ะ ปัจจุบันคือพี่ทิพย์เนี่ยแหละค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ครับกลับบ้าน
อ่า